สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมศักดิ์แห่งตลาดนัดจตุจักรอันนี้เป็นเชือก ฝากไว้นิดนึงนะครับ หนูๆเวลาเล่นนี่ อย่าพยายามให้ใครดึงเชือกให้นะครับ คนนี้อันตราย จับขึ้น อันนี้เป็นเงื่อนสำหรับการแฝนคอ ใส่เข้าไปในคอ ดึงเชือกให้ตึง ดึงให้ตึง แล้วม้วนเชือก แล้วดึง อย่าให้ใครดึงนะครับ เดี๋ยวเธอจะมีอันตราย ฮึบ มันมีการผิดพลาดนะครับ มันมีการผิดพลาด ดูอีกทีหนึ่ง จับอย่างนี้ พลับลงมาอย่างนี้ แล้วดึง ดึง เป็นลักษณะเงื่อนแขวนคอ ตัวนี้จะเป็นลักษณะเงื่อนเป็นเห็นไหมครับ รูดได้ ใส่เข้าไปในคอ ดึงให้ตึง หนูๆระวังนะครับ ถ้าไม่เป็นอย่าเพิ่งเล่น ต้องเป็นก่อนนะ หมุน แล้ว ดึง แบบแบบ ถ้าเป็นมันจะไม่แฝนคอเธอ แต่ถ้าไม่เป็น ตาย